สวัสดีครับผมบาวนิพนธ์คำตะกาครับ หายไปสักพัก <laughs> มีแต่ช่องอื่นอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งละ บ้านนี้เจ้าของบ้านเจ้าของช่อง สิมาอัปเดตพาพี่น้องชม บ้านชมโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับ ว่าไปฮอดไซแล้ว หลายท่านคือสิได้เบิ่งหลายๆช่องคนไทยตัวผมเองเฮ็ดแตะเวียกครับเฮ็ดแตะเวียกบ่มีบ่มีเวลาได้ ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลย เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของโคกหนองนา เบิ่งความเปลี่ยนแปลงของบ้าน สายสัมพันธ์สองแผ่นดินว่าฮอดไสแล้ว ไปครับไปชมกัน อ่าครับบรรยากาศยามแลง เลิกงานแล้ว
น้ำเย็น
ซุ่มแซวครับ
เขามามากินน้ำเย็น
นั่งคุยกันนี่ช่างโลดวิโรดพาเพลินครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเอทีมงานวันหน้าช่างโรงหมวกแดง ทีมงานไทยเฮา อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครับผมกำลังอย่างไรน้ำสวม
น้ำส้มน้ำส้ม
ว่าน้ำส้มว่ะ
แม่นพ่อกินน้ำส้มสั่งลง
นึกว่าน้ำสวมบ่แม่นตอนนี้
ต้องน้ำใสๆตัวสั่งลง
เออนี่ครับมื้อนี้เขากับปูระเบียงครับอ่ะให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศมุมไกลกัน
เตรียมส้มเนาะ
นี่เป็นความเปลี่ยนแปลงของ โคกหนองนาครับบ่ได้ถ่ายคลิปโดนกะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งมุมไกลๆกันครับ นี่ครับ ผมก็ทำการต่อระเบียงกับเฮ็ดตะเวียครับบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปบ่ได้พาพี่น้องชมบรรยากาศเลยเอ้าสวัสดีค่ะกันแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยนางเอกช่องไหนนี่ นางเอกช่องไหนนี่
ช่างแม่ปิ่นน้องทีแอ
ช่องแม่ปิ่นท่องเที่ยวปาติโทมาเข้ากล้องให้แน่คนดังช่องคุณไหม
เอาเอา
อ้าว
บ่แม่นซ่องบ่ออกซ้ำบ่
<laughs> นี่ครับบรรยากาศของก็ฮกครับผมออกมาไว้ข้างนอก แต่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศย่ำแรงเลยตอนนี้ก็เปิดไฟแล้ว นี่เป็นตัวนอกบ้านครับ ตอนนี้ทำการต่อระเบียง สีที่เห็นอยู่นี่หลายท่านเพิ่นก็บอกว่างามอยู่สีนี่ แต่จริงๆนี่บ่แม่นสีจริงนะครับอันนี้เป็นสีรองพื้นที่มากับไม้ครับ แต่ว่าก็เป็นสีงามอยู่ครับผมก็มักอยู่สีนี่แต่สีจริงๆบ่แม่นสีนี่พี่น้องยังถ้าเบิ่งครับว่าจะเป็นสีใด อ่าสีนี่แหละครับสีเสานี่แหละนี่คือสีจริงครับสีจะเป็น ฟ้าๆน้ำทะเล แต่จริงสีนี่ก็งามแต่ต้องปรึกษาแม่บ้านอีกทีนึงกันว่า เขาสิเอาสีใด บ่แน่ก็อาจจะเอาสีนี่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งปูระเบียงออกมาแล้วแล้วก็ อ่าถ้าสีใส่ระเบียงครับ อ่าเสาที่เห็นนี่จะเป็น ทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้ครับทางขึ้นจะอยู่ตรงนี้สองหม่องนะครับนี่คือทางขึ้น ต่อออกมานี่ที่จะเป็นเสาตั้งหลายๆนี่คือ ราวกั้นครับ เป็นแนวกั้น ก็เดี๋ยวปูแผ่นเสร็จก็จังสิใส่ แนวกั้นครับเพราะว่า ถ้าเฮาใส่อ่าราวกั้นเลยนี่ใส่หม่องกั้นเลยนี่เฮาสิบ่สามารถยิง ยิงน็อตได้ครับยิงน็อตแผ่นสุดท้ายนี่ได้ ก็เลยต้อง ใส่ ให้แล้วกันครับใส่ระเบียงให้แล้วแล้วก็จัง อ่าผมสิใส่หัวกั้นนี่แล้วก็ทาสี เนี่ยเป็นความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจังสิพาเข้าไปเบิ่งในตัวบ้านนะเบิ่งนอกนอกบ้านก่อน อ่าส่วนด้านนี้ผมขึ้นข้อไว้ครับ ขึ้นข้อไว้ บ้านเขาเอิ้นข้อนะครับ ขึ้นข้อขึ้นเสาไว้นี่คือ ผมจะต่อเป็นพึ่งหมาแงนครับ หรือต่อเป็นโมเดิร์นนี่ครับ ต่อมั่งสี่ครับ เป็นหลังคาครับ อ่า กสิเฮ็ดเอาไว้เพื่อจักหน่อยลูกสะลูกไส้ก็สิออกมาแล้วครับ อีกสองเดือนก็จะได้เจอหน้าลูกไส้ละ กับเวลาน้องปินเวลาเลี้ยงลูกครับเวลา เอ่อ น้องปิน เลี้ยงน้องก็จะได้มีหม่องพื้นที่ให้เพิ่นได้มานั่ง ไกวลูกไว้นั่งเลี้ยงลูกครับ ก็จะเป็นหลังคาเป็นระเบียง ที่อยู่ระเบียงริมน้ำครับ กะ หกครับหกเพราะว่าใกล้จะเข้าที่เข้าทางละ เดี๋ยวก็จังจังซีเมียนที่เดียว นี่ครับบรรยากาศยามแลงกับสองหลังครับ หลังพุ่นเปิดไฟมากงามมากครับกระจก ยามกลางตอนยามตอนเช้าผมก็เฮ็ดสวนครับยามตอนเช้านี่ สวนกับต้นไม้ผมตัด หญ้าตัดหญ้าออกใส่ปุ๋ย อ่า ใส่ปุ๋ยรดน้ำ กะเฮ็ดเวียกหลายๆแนวครับก็เลยบ่มีเวลาที่ถ่ายคลิปเลย ยามมื้อเช้าก็ลงเฮ็ดน้ำสวนครับสวยมากเฮ็ดน้ำบาดครับนี่ นี่นี่เป็นตัวข้างนอกบ้านครับ แต่สีนี้ไม่ใช่สีจริงครับบ่แม่นสีอีหลีแต่ว่าก็งามดีกันครับสีนี้ นี่อีกหลังนึงครับ เอาก่อนสิเข้าไปในบ้านครับให้พี่น้อง มาเบิ่ง อ้าวสวัสดีค่ะ
สบายด
โอ้นางเอก
ี
ใหญ่สังกัดปุ๊บนี่หายเลยมาโอ้มาเข้าซ่องไงเนี่ย
ใช่ไหม จ่ายค่าตัวเด้อ บ่ซั้นบ่ให้ถ่ายเด้อ <laughs> จ่ายค่าตัวเด้อ
ว่าอ่า เมื่อนี่คิดค่าโตเฮ็ดหยัง
อือฮึ
ที่หลายเฮ็ดหยังนี่
นึ่งข้าว
โอ้หนึ่งเขานี่ครับ
นึ่งข้าวไหว้มะค่อที่เอ๋ว
อ่ะ นางเอกเพิ่นไปเอาของฝากจากแม่เฒ่ามาครับพี่น้อง เพิ่นไปเอาของฝากจากสปปลาวมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนี่คือบักข้อครับ
มะค่อมะค่อ มะค่อ
บักข้อบายเขาได้ครับนี่บ่แม่นบักข้อกินสม
เห็นบ่
อ่าถ้าเป็นพี่น้องที่ติดตามบางที่พวกกำลังกายอยู่แล้วก็สิสิ
เคยเห็น
สิเคยเห็นแหละครับเคยได้เฮ็ดเมนูนี่ให้เบิ่งละครับแม่น
เราเฮ็ดคลิปอยู่ลาวเนาะเฮ็ดคลิปอยู่ลาวบ่ายข้าว
เฮ็ดคลิปอยู่ลาว เฮ็ดคลิปอยู่ลาวได้ให้ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ครับนี่คือบักข้อบายเขาบ่แม่นบักข้อกินสมนะครับนี่
อืม น้องที่แอ๋วอยากแม่เฒ่าก็เลยฝากมาให้
จังพี่น้องถ้าไปตามเบิ่งว่า แม่ปิ้นน้องที่เอาเพิ่นได้ของฝากอีหยังแน่ล่ะกะเพิ่นสิเฮ็ดเมนูใดจังจะ อ่าจังตามที่ช่องแม่ปิ่นน้องที่แอลครับ
เดี๋ยวจั่งเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ไปเบิ่งที่ช่องแม่ปิ่นน้องทีแอล
นะครับ ครับกำลังหนึ่งเขาครับเฮ็ดกินแรงทั้งนี้ก็จะเป็นครัว ที่ ครัวชั่วคราวของเฮาครับ แต่ว่าเฮายังบ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดบ้านแล้วก็สิยกนี่ออกครับ สิเฮ็ดครัวครับสิขึ้นเสาไว้ มุงหลังคาไว้ครับ พอได้ให้น้องปิ่นเฮ็ด กับข้าวกับน้ำล้างถ้วยล้างจานยังบ่ได้ตากแดด นี่ลูกชายกับทองใหญ่นะครับปรุงละ นี่ไง
สุกแล้ว
น้อง แอล ที น้อง แอล ที อยู่ในนี่ครับ
อีกสองเดือน
แอล ที สองเดือนก็ได้เจอนาลูกชายแล้วครับ บ้านนี้สิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งในบ้านบัดนี้เขาไปในตัวบ้านจักหน่อยบัดนี้ พาพี่น้องเบิ่งโอ้หกเลยครับ เน่ เปิดไฟก่อนนี่ไฟห้องกะ ติดตั้งไฟเรียบร้อยครับ นี่ในตัวบ้าน ตอนนี้ก็ทาสีรองพื้นไปครับผมก็ยังไม่ได้ทาสีจริงแต่ว่าสีจริงผมก็จะเอาสีนี่แหละครับสีขาว แต่กับเบิ่งอีกที่นึงว่าสิเล่นสีป่ะ แต่ว่าผมว่าสีขาวมันก็เรียบๆดีครับ นี่ไฟ เราจะเปิดไฟกันครับนี่ภายในตัวบ้าน อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ นี่ครับไฟ ไฟก็จะมีอยู่สองหม่องเป็นห้องโถงนี่ก็จะมีอยู่สองหม่องครับ ห้องรับแขก ห้องก็ไปนั่งเบิ่งทีวีนะครับ ห้องบ่ใหญ่ อันนี้บ่าวเอเพิ่นนอนครับ นี่เป็นห้องคิตตี้น้องทีเอลครับเปิดไฟให้พี่น้องเบิ่งกัน นี่แต่ว่ายังบ่ได้วาดหน้าคิตตี้ครับ คิตตี้ยังบ่ได้วาดหน้า เป็นห้องสีชมพูของเพื่อนครับ นี่ครับคิตตี้ ยังบ่ได้วาดหน้าอยู่ครับยังบ่ได้เขียนคิ้วเขียนตาให้เพื่อน นี่ก็เป็นห้องสีชมพูบางเอนอนห้องนี้ เอ่อห้องพี่ครับวันนี้อีกห้องนึง ห้องนี้ก็ทาสีแล้วครับแต่ว่ายังบ่แล้วครับ ไฟน้องปินเป็นคนเลือกครับ สีก็จะเป็น สีน้ำตาลครับหัวเตียงก็เป็นสี สีฟ้าหรือสีข้ามหรือสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็ยังทาสียัง เหลือเก็บรายละเอียดตามมุมครับ ท่านี้ เป็นเหลือแผงนี่ยังไม่ได้ทา เพราะว่าสีเบิดก่อนครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงที่ก็ของนอนครับ จ้า เอา ให้หนัง อ๋อจ้านี่เป็นระเบียงครับระเบียงข้างนอกเป็นไรแบบนี้หรอก นี่ก็เดี๋ยวมืออื่นเขาปูมืออื่นมือฮื้อปูก็คือสีแล้วครับระเบียงเนี่ย ตอนนี้ทาสีร่องพื้นไว้ ทาสีกันสนิมครับทาสีกันสนิมไว้เรียบร้อย ก็ใส่หลังคาเข้าไปก็เซ็ตครับ โอ้ดำกับขาวยังลอยน้ำอยู่ตัวนี้ คนครับอยู่ในน้ำ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับมืดแล้ว มื่อนี้เราก็ทำการปูได้ เลยเครื่องไปแล้วครับ ก็เหลืออยู่ เหลืออีกห้องหนึ่งห้องใหญ่ๆครับ ก็อีกนิดนึง แปดสิบสามแผ่นครับทั้งเบิด ก็แผ่นละสามร้อยห้าสิบเก้าบาทครับ เขาก็ยังมาทาสีครับ นี่ครับมาเก็บหัวน็อต นี่เขาก็สีเอาเอาดอกสว่านน้ำก่อนแล้วก็ยิ่งสกรูไปแล้วเขาจะมาโป้ครับเก็บหัวน็อตแล้วก็ ค่อยมาทาสีครับ ทาสีนี่คือขั้นตอนสุดท้าย เดี๋ยวเซตจากปูพื้นนี่ครับ นี่สาเหตุที่ยังบ่ได้เฮ็ดได้เฮ็ดห้าวเนี่ยครับเพราะว่า เอาไว้ยิ่งดอกสุดท้ายนะครับดอกลิ่มเนี่ย เสร็จแล้วเขาเสียมาเฮ็ดห้าว เฮ็ดห้าวแล้วทาสีห้าวให้เบิดครับไอ้สีพื้นนี่เอาไว้ทาสุดท้าย นี่ครับเป็นบรรยากาศยามตอนแรกอยู่โคกหนองนาครับทีมงานก็ นั่งกินน้ำส้วมเนี่ย
น้ำส้ม
<laughs> น้ำส้มบ่ลูก
ส้วม
โอ้น้ำส้วมบ่ น้ำส้ม หลังนี้ก็หกนะครับของตอนนี้หก ดีแน่แต่มันบ่แม่นยามฝนครับมันเบิดฝนก็เลยเอาออกมาไว้ซะก่อน แต่ว่าหลังนี้ครับมันเปิดไฟยามตอนแรกสีงามครับนี่ครับกระจกงามครับ แล้วก็ห้องนี้ก็เป็นกระจกสีครับ ถ้าเปิดไฟห้องนี้พร้อมกับสีงามครับ บรรยากาศยามแลงอยู่โคกหนองนากะ นี่ ก็สิมีพื้นที่ ใส่ เพิ่มเติมแล้วครับเป็นระเบียงเอาไว้นั่งเอาไว้ นั่งกินข้าว เวลายามฝนก็จะบ่จืนบ่แฉะครับในมีหม่อง อยู่หม่องเซาเพิ่มเติมเพราะว่ามันหลังบ่ใหญ่ครับมันก็เลยต้องเฮ็ดระเบียงออกมา เดี๋ยวเซตนี้ก็จะเคลียร์ลิงครับเมี่ยนของแล้วก็สิเริ่มปลูกต้นไม้แล้วครับ อ่าที่ผมคูนขึ้นนี่ แล้วหม่องนี้สิปลูกหญ้าครับเอาหญ้ามาปลูก ปลูกหญ้ารดน้ำ ให้มันเขียวครับเอาเฮาเน้นความร่มรื่นครับเราเฮาบ่เฮ็ดหลังใหญ่แต่ว่าเฮาสิเน้น อ่าสวนเน้นความร่มรื่นเน้นธรรมชาติเน้นต้นไม้ครับ บรรยากาศมุมไกลๆกะ สองหลังครับ ก็จะปลูกหญ้า เคลียร์ของออก เดมีหม่องนั่งแล้วครับมีพื้นที่เอาไปใส่ละ อันนั้นก็สิเป็นยื่นออกไปอยู่ริมสระจักหน่อยครับ จักหน่อยก็สิมีหม่องนั่งชมวิว เอาไว้ ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าครับ บายๆมานี่ก็คือ ห่มมาเลยครับบายๆมาก็สิมีหม่องนั่งหม่องเซา มีพื้นที่เอาไว้ นั่งเล่น เพราะว่า ตัวบ้านเองนี่หันหน้ามาทางทิศเหนือครับ ตะเวนออกก็สิอยู่ทางพี่ครับ เวลาเที่ยงบ่ายมามันก็สิไปทางพุ่นล่ะครับมันจะมีหลังคาบังก็จะมีห่มให้อยู่ครับ อ่าตัวระเบียงนี่สิบ่บ่ได้เฮ็ดหลังคาต่อนะครับก็คือปล่อยโล่งนะครับเป็นระเบียงโล่ง สิมีหลังคาแต่ด้านหลังครับนิดนึงตรงที่ขึ้นเสาไว้ เพื่อเอาไว้ เวลาหน้าฝนครับ เวลาหน้าฝนเอาไว้ให้น้องปิ้นไป อยู่กับลูกหม้องนั้นเลี้ยงลูก <laughs> ก็สิประมาณนี้ครับนี่คือโคกหนองนาของเราบ้านที่กำลังสร้าง ผมเองก็เฮ็ดเวียกอยู่ตรงนี้มา เป็นปีแล้วปีกว่าครับในการ เฮ็ดห้างในการสร้างในการเฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซาเพื่อให้ลูกให้เมียได้อยู่ สะดวกสบายครับ เพราะว่าตะกี้ก็อยู่นี่ครับอาศัย กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินนี่ครับ ในการ อาศัยอยู่ก็ลำบากเวลาฝนตกพายุมาครับ ก็ขยับขยายพ่อ เริ่ม เก็บเงินเก็บทองได้ก็ ต้องเฮ็ดแล้วครับเป็นสิ่งที่จำเป็นครับเฮือนซ่านล้านแป้น หมองอยู่หมองเศร้าครับปัจจัยสี่เป็นสิ่งที่สำคัญครับบ้าน มีบ่มีก็ต้องได้หามาเฮ็ดครับ เก็บมาขอดมาเขี่ยวใส่หมองนี่ได้มากกับคนใส่นี่เบิดครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญครับ เอาไว้ให้ลูกให้เมียได้อยู่ สบาย เฮ็ดไว้แล้วก็แล้วครับช่วงมีแห้งเฮ็ดช่วงมีแห้งหาครับ เฒ่ามากอะ สิได้มีหมองอยู่หมองเศร้าแล้วก็ให้ลูก สานต่อเอาครับเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดต่อก็เพิ่นสิอยากได้ แบบใหม่เพิ่นอยากได้หลังใหญ่กว่าเก่าก็ให้เพิ่นจัดการเอาครับ ส่วนผมก็มักหลังน้อยๆแบบนี้แหละครับบ่มักหลังใหญ่แต่ว่า ผมมักต้นไม้มักความร่มรื่นครับสิปลูกหญ้าใส่ปลูกต้นไม้ใส่ ตอนนี้ก็ตะเว็นตกดินไปแล้วครับแสงสุดท้ายของมื้อ หมดไปอีกวันครับมื้ออื่นก็ ตื่นมาลุยต่อครับ ช่วงนี้ก็แทบบ่ได้ ถ่ายคลิปเลยครับบ่ได้ไปไสบ่ได้เดินทางไปไสบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ มีเรื่องเล่า บ่ได้มีคอนเทนต์หยัง เป็นพิเศษครับบ่ได้มีหยังเล่าเลยครับก็เลยเฮ็ดแต่เวียกเช้าฮอดแลงก็คือ ชีวิตเฮ็ดเวียกครับช่วงนี้เฮ็ดเวียกอย่างเดียวก็ เฮ็ดบ่อยู่บ่เซาครับเฮ็ดให้ชีวิตมันเข้าที่เข้าทางครับช่วงนี้ก็เมื่อยแน่เพราะว่าอีกจักหน่อย ลูกก็จะออกมา ก็เลยต้องเฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซาให้เคี่ยวให้แล้วครับ พอเสร็จแล้วก็คือสิบ่มีหยัง คาราคาซังก็คือสิมีเวลาได้ไป พาพี่น้องไปชมบรรยากาศหม่องนั้นหม่องนี้ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ ขอใช้เวลาอยู่ตรงนี้เฮ็ดตรงนี้ให้ดีที่สุดครับเพื่อให้ครอบครัวได้ อยู่สบาย มีหม่องหลบฝนหลบพายุครับ แล้วก็ มีหม่องให้ลูกที่กำลังจะเกิด ได้มีหม่องพื้นที่ ไว้เล่น เวลาเพิ่น เริ่มใหญ่มา หลังจากนั้นก็ต่อยอดเอาเพิ่นสิต่อยอดเอาจั่งใดผมก็ สิปลูกต้นไม้เฮ็ดสวนถิ่มไว้ ช่วงยังบ่เฒ่าช่วงยังมีแฮงเฮ็ดช่วงยังอายุยังบ่หลาย ก็เฮ็ดไว้ครับเพื่อเฒ่ามากก็ ให้น้องปิ๊ดอ่าให้น้องที่แอลให้น้องเพิ่น น้องแอลที่น้องที่แอลเนี่ยสานต่อเอาว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใด ตอนนี้ก็เฮ็ดไว้เพราะว่าต้นไม้มันต้องใช้เวลาครับใช้เวลาในการเจริญเติบโต ใช้เวลาในการ ใหญ่ กับมีแตะมูเขาครับ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับมีแต่ไทย <laughs> ส่วนตัวผมเองก็ยังบ่ได้ไทย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเลยกับมื้อนี้ก็ เออมาพาพี่น้องมาชมบรรยากาศในจังน้อยได้ชมบรรยากาศแต่ยังอยู่ช่องอื่นครับช่องเจ้าของบ่ได้ถ่ายเลย กับมื้อนี้ก็พาพี่น้องชมบรรยากาศที่โคกหนองนาครับ ก็บ่ได้ไปไสแล้วครับช่วงนี้เฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ เข้ามาติดตามเราชมครับเอาไว้จังสิอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ